สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กที่กำลังเป็นที่นิยมมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Maxima Cargo Bajaj รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งออกแบบมาเพื่อรองรับธุรกิจขนาดเล็ก การขนส่งในเมืองหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ทั่วไป ด้วยความคุ้มค่าความประหยัดและความทนทาน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Maxima Cargo สองพันยี่สิบห้า มาในรูปทรงที่กระทัดรัดแต่แข็งแรง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายชัดเจน ไฟหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นช่วยเพิ่มความสว่างในเวลากลางคืน ส่วนกระจกมองข้างมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยเวลาขับขี่ ด้านหลังเป็นพื้นที่บรรทุกสินค้าทรงเหลี่ยมแบบเปิดโล่งซึ่งสามารถใส่ของได้หลากหลายขนาดพื้นที่บรรทุกกว้างกว่ารุ่นก่อนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้รองรับของได้มากขึ้นแต่ยังคงความคล่องตัวในการขับในเมืองอย่างดีเยี่ยม ในด้านสมรรถนะ Maxima Cargo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ขนาด สองร้อยสามสิบหก ซีซี แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำทำให้มีความทนทานและประหยัดน้ำมันมากขึ้นอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมัน ระบบเกียร์เป็นแบบธรรมดา ห้า สปีด เข้าเกียร์ได้ลื่นไหลการเร่งแซงในช่วงต้นถือว่าทำได้ดี น้ำหนักบรรทุกสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมเหมาะกับการขนของในระยะทางใกล้ถึงกลาง ตัวรถยังมีระบบกันสะเทือนหลังแบบสปริงพร้อมโช้คอัพคู่ทำให้การบรรทุกของหนักยังคงขับได้อย่างนุ่มนวล ไม่กระเทือนมาก เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับการจัดวางที่เรียบง่ายแต่มีฟังก์ชันครบ เบาะนั่งของผู้ขับขี่ถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น นั่งสบายขึ้นแม้จะต้องขับขี่เป็นเวลานาน แผงคอนโซลหน้ามีมาตรวัดที่อ่านง่าย พร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเล็กๆสำหรับบอกระยะทางและสถานะของรถพวงมาลัยมีขนาดกระชับมือควบคุมง่ายกระจกหน้าให้มุมมองกว้างทำให้ขับขี่ในตรอกซอกซอยได้สะดวกมาก จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือความเงียบของเครื่องยนต์ที่พัฒนาให้ลดเสียงรบกวนลงได้มากกว่าเดิม ทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา นอกจากนี้ตัวรถยังมีระบบเบรกแบบดรัมที่ตอบสนองได้ดีทั้งด้านหน้าและหลัง ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจ เรื่องราคานั้นถือว่าน่าคบหา Maxima Cargo Bajaj สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง หากเปรียบเทียบกับรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเดียวกันในตลาด ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า ค่าบำรุงรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถเพื่อใช้งานขนส่งสินค้าในเมือง หรือทำธุรกิจ Delivery Maxima Cargo Bajaj สองพั พันยี่สิบห้า ก็เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากทั้งในเรื่องของราคาความทนทานความประหยัดและการขับขี่ที่ง่ายคล่องตัวในทุกเส้นทางในเมืองไทย ใครที่สนใจก็สามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมบาจาจทั่วประเทศแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม แม็กซิมาคาร์โก ถึงได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในปีนี้